ค่ำคืนนี้ ก่อนที่คุณจะหลับตาลง ผมอยากให้คุณค่อยๆ วางสิ่งที่หนักอยู่ในใจลง สิ่งที่กังวล สิ่งที่คิดมาก และสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเกินจำเป็นสำหรับวันนี้ ให้ทุกอย่างค่อยๆ พักอยู่ในความเงียบของค่ำคืนนี้ หายใจเข้า เบาๆ หายใจออก ช้าๆ ให้ลมหายใจพาหัวใจกลับมาสู่ความสงบ ความสงบที่อาจถูกกลบด้วยสิ่งที่คุณแบกมาตลอดทั้งวัน หลายครั้งเราสับสนว่า ความสุขมาจากการมีมากขึ้น มีสิ่งของมากขึ้น มีความสำเร็จมากขึ้น มีความรักมากขึ้น มีผู้คนมากขึ้น หรือมีเงินมากขึ้น แต่ในความจริงที่ลึกที่สุดของหัวใจมนุษย์ ความสุขไม่ได้เพิ่มจากสิ่งที่มากขึ้น แต่เกิดจากสิ่งที่ลดลง ความสุขเกิดจากความคิดลบที่ลดลง ความคาดหวังที่ลดลง ความยึดมั่นถือมั่นที่ลดลง ความเปรียบเทียบที่ลดลง ความอยากที่ลดลง และเสียงตำหนิตัวเองที่ลดลง เมื่อสิ่งเกินจำเป็นลดลง ใจจึงจะมีพื้นที่สำหรับความสงบ และเมื่อใจสงบ ความสุขก็เกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องเติมอะไรเข้าไปเลย ลองคิดถึงห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยข้าวของ แม้คุณจะเอาของดีแค่ไหนมาเพิ่ม มันก็ไม่มีที่ว่าง แต่ถ้าคุณทิ้งของที่ไม่จำเป็นออกไปทีละชิ้น ความโปร่งโล่งจะเกิดขึ้นทันที แม้คุณจะไม่ได้เพิ่มอะไรเข้ามาเลย หัวใจของคุณก็เช่นกัน คืนนี้ลองถามตัวเองเบาๆ ว่า อะไรคือสิ่งที่ไม่จำเป็นที่ฉันยังแบกอยู่ อาจเป็นความคิดฟุ้งซ่านบางอย่าง อาจเป็นคำพูดที่ใครพูดใส่ใจคุณเมื่อหลายวันก่อน อาจเป็นความกดดันที่คุณตั้งให้ตัวเอง อาจเป็นความผิดพลาดที่คุณเก็บไว้โทษตัวเอง หรืออาจเป็นเรื่องที่ควรปล่อยไปนานแล้ว แต่คุณยังยึดมันเพราะความเคยชิน หายใจเข้า รับรู้สิ่งที่แบก หายใจออก วางมันทีละนิด